สวัสดีครับ ผม Siriphot-Service ครับ วันนี้มา service เครื่องทำน้ำอุ่นของ Alpha ครับผม เครื่องตัวนี้ จ่ายไฟแล้วจ่ายน้ำแต่เครื่องไม่ทำงาน วัดตัว thermo ปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองดูแผง control ตัวนี้กับตัวชุด control ตัวนี้นะครับ ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า นี้เช็คแล้วนะครับ คือจะมีฟิวส์นะฮะมีร่องรอยการโดนการช็อตนะครับ spark เดี๋ยวเราลองใส่ฟิวส์ดูก่อนแล้วก็ test นะครับ ถ้าใส่ฟิวส์แล้วยังช็อตแสดงว่าวงจรนี้มีปัญหาต้องมาไล่ตัวจุดของระบบไฟใหม่อีกรอบหนึ่งสรุปว่าใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนฟิวส์ไปแล้ว ของเดิม 5 แอมป์เราใส่ 3 แอมป์ก็ยังชดเชยใช้งานได้อยู่นะครับผม